ในที่สุดเราก็ต้องเจอกันแล้วสินะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่น่าขำนะ แต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องขำเลย อ้าติดพิษจะเป็ดลูกไง <laughs> เดี๋ยวเวลาเอาจริงแล้ว ทุ่ม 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 เราเหนื่อยแล้วนะ เออ เออ ทุ่มทุ่ม ทุ่มทุ่ม เอาจริงแล้วทุ่มเยอะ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  ทุ่ม ทุ่ม อยู่กับพื้นไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว เออ ตึง คิดว่า เออ เก่งดีนี่สโน ฉันขอโทษแล้วฉันทำงานไม่ได้ ในที่สุดฉันก็สามารถชนะเกมนี้ได้รอเกมเฟสสองมา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับนักวันแพ้กับผมผมรู้สึก epic มากเลยนะ แล้วใหม่พลาดเฟสสองแล้วกัน <coughs> ต้องขอตัวไปทำก่อนตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลย หมดละ